เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยซึ่งวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะครับจะมีโปรแกรมออกไปเยือนทีมชาติเมียนมาในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเรามีความรู้สึกของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับที่มองว่าการเจอทีมชาติเมียนมาก็ถือว่าเป็นงานยากเนื่องจากว่านักเตะเมียนมานั้นเป็นนักเตะรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ใช้พละกำลังในการวิ่งสู้ฟัดนะครับแต่เจ้าตัวก็ยังมั่นใจนะครับว่าในเรื่องของการครองเกมเนี่ยทีมชาติไทยของเราเหนือกว่านะครับจะสามารถครองเกมได้ทั้งเกมเยือนและเกมเหย้าและนั่นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราเก็บชัยชนะได้ในเกมที่จะบุกเยือนทีมชาติเมียนมาและในส่วนของการต้องออกไปเป็นทีมเยือนก่อนที่ต้องเล่นต่อหน้ากองเชียร์เมียนมานั้นชนาธิป สรงกระสินธ์กล่าวว่านักเตะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยหลายต่อหลายคนเจอภาวะแวดล้อมแบบนี้มาเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในไทยลีกหรือว่าเกมระดับชาตินะครับที่ออกไปเยือนทีมชาติมาเลเซียเนี่ยมีคนดูเกือบแสนคนเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีกองเชียร์เยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราส่วนใหญ่จะชอบกันทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจชนาธิป สรงกระสินธ์กันดีกว่าครับ
ครับก็แน่นอนครับเรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่เราประมาทไม่ได้ครับแล้วก็เราไปเยือนเขาก่อนแล้วก็เหมือนแบบเราก็ดูเกมเมียนมาเจอมาเลนั้นหรือว่าดูหลายเกมที่เขาเจอเวียดนามก็เอาง่ายดูอีกสายครับผมก็ ผมว่าพม่าน่ากลัวนะก็เหมือนแบบเขาวิ่งสู้ฟัดแล้วก็มีกองเชียร์หนุนหลังแต่ก็เราจะไม่ประมาท ครับก็ผมว่ามันเราผ่านเกมแบบนี้มาเยอะแล้วมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบแบบคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็ เราจะทำไงได้ให้แบบกองเชียร์เขาเงียบนั่นเราก็ต้องเหมือนแบบใจเย็นๆเหมือนแบบให้ความกดดันไปอยู่ทีมเขาเพราะว่าพม่าเขาเหมือนแบบเขาจะเป็นบอลที่แบบ โฮเกมไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะ attack อย่างเดียวมากกว่าวิ่งสู้ฟัดอะไรเงี้ยเราต้องแบบเล่นแบบรัดกุมใจเย็นค่อยๆแบบเซตบอลอะไรเงี้ยแล้วแต่ถ้าเราได้ได้หนึ่งศูนย์ได้ไวเงี้ยผมว่าแบบยิ่งทำให้เราได้แบบประตูเพิ่มมากกว่าเพราะว่าพม่าเขาเหมือนแบบ เขาเหมือนผมดูเขาแบบค่อนข้างจะแบบบุกเยอะมากกว่ารับ ก็ผมว่าผมหมายถึงเราต้องค่อยๆเซตบอลเป็นจังหวะเหมือนแบบคือฟุตบอลมันมีจังหวะของมันอ่ะถ้าได้ประตูเดี๋ยวมันก็มีจังหวะที่เราจะมีช่องมากกว่าเหมือนแบบเขามาไล่เราก่อนอะไรเงี้ยเราพยายามแบบเซตบอลอย่าเสียบอลกันง่าย ครับก็ฝากแฟนบอลครับก็ เราก็อาจจะไปเยือนเขาก่อนครับ แต่ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ แล้วเราไปเก็บสามแต้มในบ้านเขาแล้วมาเก็บสามแต้มอีกในบ้านเราครับ
ชนาธิป สรงกระสินธ์เองก็ย้ำนะครับถึงแม้ว่า จะมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะครองเกมได้มากกว่าในเกมที่จะออกไปเยือนทีมชาติเมียนมาในวันที่ สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับแต่เจ้าตัวเองก็จะไม่ประมาทนะครับพยายามจะช่วยทีมชาติไทยของเราให้ได้สกอร์ขึ้นนำทีมชาติเมียนมาให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกุมความได้เปรียบในเกมเยือนนัดแรกนั่นเองนะครับและนี่ก็คือความพร้อมของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราณกิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานฟุตบอลสยามทีวีสื่อในเครือบริษัทสยามสปอร์ตมากๆนะครับที่ส่งผู้สื่อข่าวและช่างภาพไปตามติดขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราถึงกิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ